Punch Audio Martilo หูฟัง ห้า ไดรเวอร์ Impact สะใจมิติโคตรสมจริง ซึ่งเป็นหูฟัง In-Ear Monitor ที่เป็นรุ่นท็อปที่สุดของแบรนด์ในตอนนี้ ใครที่สายเบสต้องมีเลยนะ โดยสเปคภายในเขาจัดมาให้ถึง ห้า ไดรเวอร์ด้วยกันได้แก่ ไดรเวอร์ dynamic คู่ที่ออกแบบมาสำหรับคนที่รักเสียงเบสโดยเฉพาะ สอง ไดรเวอร์ บี เอ จากทาง Knowledge และ หนึ่ง ไดรเวอร์ planar ที่จะทำให้เสียงสมดุลในทุกๆย่าน อีกทั้งภายในยังมีระบบ hybrid tri driver ที่จะทำงานร่วมกับการแบ่งความถี่แบบ สาม ทางทำให้เสียงแต่ละย่านแบ่งกันได้อย่างชัดเจน body เป็นงาน handmade ทำจากเรซินขั้วสัญญาณเป็นแบบ สอง pin ศูนย์จุดเจ็ดแปดมิลลิเมตรถอดเปลี่ยนสายได้ สายเป็นเนื้อทองแดงชุบเงินแบบถักซีมาพร้อมหมวกสัญญาณที่สามารถถอดเปลี่ยนได้ทั้งแบบแจ็คมาตรฐานขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรและ balance สี่จุดสี่ มิลลิเมตร เสียงที่ได้เบสแน่นกระชับ impact ชัดลงได้ลึกฟังสนุกย่านกลางใสชัดเจนสมดุลเป็นธรรมชาติ แหลมชัดละเอียดลากไปได้ไกล ฟุ้งฟิ้งมีประกาย เสียงร้องมีพลังสดใสดูมีชีวิตชีวา เวทีเสียงทำได้ดีทั้งด้านกว้างและด้านลึกแยกมิติของชิ้นดนตรีต่างๆ ได้อย่างแม่นยำกดผ่านวิดีโอนี้มีส่วนลดสุดคุ้มนะ บ๊ายบาย
Holysai.